Matara Fact วันนี้อยากพาทุกคนมารู้จักกับคุณจิน จงจินจึงสุระ founder of Matara ตัวจริงเรื่องไข่มุก เพราะสำหรับเธอไข่มุกไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับแต่คือ passion and a lifestyle ที่ทำให้เธออยากส่งต่อเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้สวมใส่ทุกคนได้มั่นใจ because pearls are meant to be something meaningful and timeless. Mission หลักของคุณจินที่อยากส่งต่อ คือการสร้างมุมมองที่กว้างขึ้นให้กับไข่มุก ไม่ว่าจะในโอกาสที่อยากจะคลาสสิกหรือ casual คุณจินและทีม Matara ทุกคนก็พร้อมที่จะพาคุณไปพบกับ the real confident self ของคุณ ผ่านทางเวิร์กช็อปและการ consult ให้เหมาะสมกับทุกสไตล์ ผ่านโน้ตฮาวและประสบการณ์จริงในวงการแฟชั่นระดับโลก ขอแอบกระซิบนะคะว่าคุณจินเนี่ย คือคนรักไข่มุกตัวจริง และมี passion เรื่องเครื่องประดับไข่มุกอย่างแท้จริงไม่แพ้ใครเลยละค่ะ คุณจินและทีม Matara ทุกคนพร้อมมากที่จะสร้าง inspiration และแบ่งมุมมองด้านแฟชั่นให้กับทุกคน สามารถแวะมาพบกันได้ที่ Matara Pearl Bar เกสร Village นะคะ แล้วพบกันค่ะ Pearl Lovers.